ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาดูอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า duplicate effects นะครับ เอฟเฟกต์นี้นะครับจะเป็นส่วนที่เราสามารถจะช่วยให้เรานั้น copy วัตถุต่างๆนะครับได้อย่างมากมาย ในตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าผมมีต้นไม้อยู่ 1 ต้น จากนั้นผมใช้เอฟเฟกต์ที่ชื่อว่า duplicate effect แล้วก็ทำการ explode ออกไปทำให้ลักษณะของต้นไม้นั้นมีหลากหลายนะครับ รวมถึงสีสันที่มีหลากหลายด้วย ตรงนี้ก็จะให้ถึงลักษณะของต้นไม้นะครับ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆนั้นก็จะมีสีเข้ม และต้นไม้ที่อยู่ไกลออกไปนั้นก็จะมืดแล้วก็จางหายไปนั่นเอง ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะมาเรียนรู้ถึงลักษณะของการใช้งานเอฟเฟกต์ชนิดนี้ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะปิดหน้าต่างไป แล้วก็สร้างซีนใหม่ขึ้นมา ไปที่ซีนนะครับ เลือกที่ add scene เสร็จแล้วนะครับในส่วนของ library ผมนั้นจะมีรูปภาพต้นไม้ ผมจะนำรูปภาพนี้มานะครับ จากนั้นก็จะใช้เทคนิคในการ trace bitmap นะครับ ให้เป็นในส่วนของภาพเวกเตอร์ ผมตั้งค่าไว้ที่ color threshold นะครับที่ 10 แล้วก็ minimum area ที่ 10 เช่นเดียวกัน คลิกที่โอเค คราวนี้จะลบในส่วนสีขาวออกนะครับ ผมก็จะได้รูปต้นไม้ ในส่วนของรูปต้นไม้ตรงนี้นะครับ ผมจะจัดกรุ๊ปโดยการกด Ctrl G ให้เป็นกรุ๊ปนะครับ ก่อนที่จะใส่เอฟเฟกที่ชื่อว่า Duplicate Effect นะครับ เลือกที่ Insert Timeline Effect Assistance เลือกที่ Distribute Duplicate นะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะของเอฟเฟกต์ชนิดนี้นะครับ ก็จะทำการ Copy ในส่วนของต้นไม้ของเรานะครับ มากมายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป คราวนี้นะครับในส่วนของ Final Color ผมจะคลิกเพื่อใช้งานในส่วนของ Final Color นะครับ โดยการคลิกลงไปที่บริเวณตรงนี้ จากนั้นก็เลือกสีนะครับที่ต้องการจะให้เป็นสีสุดท้ายของการ Duplicate ออกมานะครับ ผมจะเลือกสีอ่อนๆนะครับ ผมเลือกสีนี้แล้วกัน คลิกลงไปแล้วก็เลือกที่ Update Preview นะครับ ก็จะเห็นว่านี่ก็คือลักษณะของการ Duplicate ออกมานะครับ ต่อไปเราจะมาดูถึงส่วนประกอบต่างๆ ของการตั้งค่ากันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย number of copies นะครับ ก็จะเป็นจำนวนของการ copy ออกไป เราสามารถจะเพิ่มได้หรือว่าลดลงได้นะครับ ต่อไปก็คือ offset distance นะครับ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการ copy ในรูปแบบที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ทั้งในส่วนของแนวแกน x แล้วก็แกน y โดยจะมีหน่วยวัดเป็นพิกเซล แนวแกน x แล้วก็แกน y นั้น จะมีการวัดจากระยะของต้นแบบเยื้องมาทางแนวของแกน x 25 พิกเซล แล้วก็เยื้องมาจากแนวของแกน y 25 พิกเซล เป็นต้น แล้วก็ในส่วนของ offset rotation จะมีการหมุนกี่องศานะครับ เราสามารถจะเลือกได้ ในตัวอย่างนี้เป็น 0 จะเห็นว่าต้นไม้นั้นก็มีค่าที่ตั้งตรง แต่ถ้าเราเพิ่มขึ้น เอาเป็นสัก 45 องศา ลองคลิกที่ Update Preview นะครับ ต้นไม้นั้นจะมีการหมุนไปนะครับ 45 องศาดังตัวอย่าง ในส่วนของ Offset Start Frame ตรงนี้นะครับ จะเป็นการกำหนดจำนวนเฟรมระหว่างการแสดงแต่ละ Object นะครับ ที่เราต้องการคัดลอกออกมานะครับ เราสามารถจะกำหนดได้ที่บริเวณตรงนี้ ในตัวอย่างผมจะลบในส่วนของ rotation ให้เป็น0เช่นเดิมนะครับ เราจะมาดูในส่วนต่อมานะครับ ก็คือในส่วนของ offset start frame ในส่วนของ offset start frame นั้นจะเป็นการกำหนดให้มีการ animation เกิดขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วโปรแกรมตั้งค่าให้เป็น 0 เพราะว่าการ duplicate ขึ้นมานั้น โดยปกติทั่วไป เราก็จะใช้เพื่อที่จะกำหนดให้ภาพนั้นมีการ copy ขึ้นมาหลาย ๆ อันนะครับ ดังนั้นโปรแกรมจึงตั้งค่าให้เป็น 0 แต่ถ้าหากว่าเราเพิ่มค่านะครับเป็น 10 คลิกที่อัปเดต จะเห็นว่ามีการ animation เกิดขึ้นนะครับ ยิ่งค่ามากนะครับ การ animation ก็จะช้า แต่ถ้าค่าน้อยล่ะครับ การ animation ก็จะเร็วมากขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือในส่วนของ offset start frame นะครับ ผมจะลบโดยการปรับค่าให้เป็น0เช่นเดิม เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ scale กันต่อไปนะครับ ในส่วนของ scale นั้นก็จะประกอบไปด้วย exponential scaling แล้วก็ linear scaling เราจะมาดูที่ exponential scaling กันก่อนนะครับ ซึ่ง exponential scaling นั้นจะเป็นลักษณะของการ scale พื้นฐานนะครับ โดยลักษณะของการ scale นั้น เราสามารถจะปรับค่าได้ที่ในส่วนของ scale ตรงนี้ โดยตรงนี้นะครับ โปรแกรมนั้นจะมีค่าให้เท่ากับ 100%โดยอัตโนมัติ ซึ่งหมายความว่าภาพที่ 1 กับภาพที่ 2 นะครับ ภาพที่ 1 คือภาพต้นแบบ แล้วก็ภาพที่ 2 คือภาพที่ duplicate ขึ้นมา จะมีสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ เป็น 100%และในส่วนของภาพที่ 3 นั้นก็จะอ้างอิงจากภาพที่ 2 นะครับ โดยมีขนาดที่ 100%เท่ากันหมดเลยนะครับ จนกระทั่งถึงภาพสุดท้ายนะครับ ก็จะมีขนาดที่ 100%ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าผมปรับค่าลงเป็น 90% ผมจะได้ภาพที่แตกต่างออกไปนะครับ โดยโปรแกรมนั้นจะคำนวณให้กับเราโดยอัตโนมัติว่าภาพที่ 2 นั้นจะให้มีค่าน้อยลง 10%นะครับจากภาพต้นแบบ และภาพที่ 3 นั้นก็จะอ้างอิงจากภาพที่ 2 ภาพที่ 4 จะอ้างอิงจากภาพที่ 3 เป็นต้นนะครับ จนถึงภาพสุดท้ายนะครับ นี่ก็คือรูปแบบของการ scale ในรูปแบบของ exponential scale และถ้าหากว่ายกเลิกการล็อกตรงนี้นะครับ เราสามารถจะปรับค่าได้ทั้งแนวแกน x แล้วก็แกน y ถ้าหากว่าเราล็อกนั้นแล้วเราปรับค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งแนวแกน x แล้วก็แกน y นั้นจะถูกลดลง 10%นะครับจากภาพต้นแบบ แต่ถ้าหากว่าเราเองยกเลิกการล็อกนะครับ ลักษณะของการสเกลนั้นเราสามารถจะปรับค่าได้อิสระทั้งแนวของแกน x แล้วก็แนวของแกน y ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ linear scaling นะครับ โดยปกติแล้ว linear scaling นั้นจะเป็นการสเกลในรูปแบบของแนวดิ่ง ที่เราสามารถจะเลือกปรับ ถ้าหากตรงนี้นะครับ ผมต้องการที่จะให้วัตถุของผมนั้นเป็นเหมือนกับเงาของต้นไม้ที่จะนำไปใช้ต่อไป ผมอาจจะปรับค่าตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างสัก 50% ลองคลิกที่อัปเดตดูนะครับ ผมจะได้ลักษณะของต้นไม้ที่แตกต่างออกไปนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือรูปแบบของการ scale ในรูปแบบของ linear scaling ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ผมจะล็อกตรงนี้เลือกที่ exponential scaling ปรับค่าให้เป็น 90% คลิกที่อัปเดต ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของ color นะครับ ส่วนของ color นั้นอย่างที่บอกครับ เราสามารถจะเลือกสีสุดท้ายนะครับ โปรแกรมนั้นจะคำนวณสีให้กับเรา ภาพที่ 2 เป็นสีดำแล้วค่อยๆ เป็นสีภาพสุดท้าย แต่ถ้าหากว่าเราเองต้องการที่จะนำไปใช้เป็นรูปแบบของต้นไม้นะครับ เป็นป่าไม้ โดยต้นไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุดนั้นก็จะมีความเด่นชัดมากที่สุด แต่ต้นไม้ที่อยู่ไกลออกไปก็จะค่อยๆ จางไปจนหายไปในที่สุด เราจะคลิกยกเลิกการ checkbox ที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ Update Preview จะเห็นว่านี่คือลักษณะของต้นไม้นะครับ ที่ถูก duplicate ขึ้นมา จากส่วนต่างๆ ที่เราสามารถจะเลือกได้นะครับ คราวนี้นะครับเราจะไปดูถึงค่าของความเสมือนจริงเพิ่มขึ้น ในตัวอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้นไม้ต้นที่ไกลออกไปควรจะเป็นต้นไม้ที่หายไป แต่ว่าในตัวอย่างนี้กลับมีค่า opacity เป็น 100%เช่นกันนะครับ ค่า opacity นั้นก็คือค่าในส่วนของ alpha นั่นเองนะครับ เราสามารถจะปรับค่าในส่วนของ final alpha จาก 100% ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการ คลิก Update Preview อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นถึงค่านะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถจะคลิกที่โอเค เราก็จะได้ภาพนะครับในรูปแบบนี้ที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราสามารถจะ break apart โดยการไปที่ modify เลือกที่ break apart นะครับ กด Ctrl B ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็สามารถจะคลิกออกมานะครับ จากนั้นกด alternate เพื่อทำการ copy ต้นไม้ของเรา ให้เป็นหลาย ๆ ต้นนะครับ เราก็จะทำการจัดเรียงจัดอันดับ โดยการคลิกขวาเลือกที่ arrange ตรงนี้นะครับ send to back หรือว่า bring forward ต่างๆ เหล่านี้เมื่อออกมานะครับ เราก็จะได้ลักษณะของการแสดงผลอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ต้นไม้ต้นแรกนั้นก็จะมีความชัดเจน หลังๆไปนะครับ ก็จะมีความมืดครึ้ม ตรงนี้ก็สามารถจะใช้ได้ในกรณีที่เราทำฉากการ์ตูนนะครับ โดยที่ฉากนั้นเป็นตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถจะให้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้นี้มีความชัดเจนของต้นไม้ และต้นข้างหลังไปก็จะมืดนะครับ เป็นฉากของการ์ตูนเป็นต้น แต่ถ้าหากว่าเป็นฉากตอนกลางวันนะครับ เราก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับ โดยการกำหนดให้มีการเฟดโดยที่รักษาสีนะครับ เช่นเดิม ผมจะยกเลิกนะครับ โดยการรักษาสีเขียวไว้ แต่ว่าจะมีการค่อยๆจางไปนะครับ ก็นำมาจัดเรียงกันให้เป็นป่าไม้ เป็นฉากตามที่เราต้องการนะครับ นี่ก็คือเอฟเฟกในส่วนของเมนู Insert Timeline Effect แล้วก็เอฟเฟกที่ชื่อว่า Distributed Duplicate